มาครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทีม 600x Battle Pass นะครับจาก EP ที่แล้วด้วยนะครับผมนะเราได้เสริมทางด้านของซามูเอล เอโต้แล้วก็กุลิตไม่ใช่เสริมสิต้องบอกว่าแลก moment นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้ทีมเรามีการอัปเดตขึ้นมาอีกเล็กน้อยทุกคนครับเริ่มต้นจากปีกซ้ายนะครับนะตอนนี้ผมใช้เป็นยานฟังโกโซราปกติตรงเนี้ยจะเป็นทางด้านของโอบาเมยังนะครับซึ่งผมมีการซื้อเพิ่มเข้ามาครับสำหรับโซล่าครับแล้วก็ทางด้านของ Enzo Fernandez ครับผมนะจากปี FC Ambassador ใช่ไหมครับผมเปลี่ยนมาเป็นทางด้านของ Spotlight นะครับปีเก่าผมขายเพราะผมรู้สึกว่าปีเก่าเนี่ย FP เยอะเกินไปนะครับหลักๆเนี่ยจะมี2ตัวนี้นะปกติผมจะมารอทำในคลิปแต่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกด rank ให้มันแบบง่ายขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวผมขึ้น footage ให้ดูนะเพราะว่าผมอัด footage การกระทำไว้หมดแล้วนะครับหลักๆทีมเราก็เลยหน้าตาประมาณนี้ทุกคนครับก็คลิปนี้จะไม่มี Battle Pass นะครับทุกคนครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเราเปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับเอามาทุกคนครับถ้าดูจากเหรียญเนี่ยน่าจะ on มาทั้งหมด14วันนะครับหรือว่า2สัปดาห์นะครับมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยทุกคนครับสำหรับ full team ของเราทุกคนครับต้องลุยกันต่อนะครับตอนนี้ซีรีส์ในช่องเราเนี่ยมี4ซีรีส์หลักๆนะครับหลังจากจบไอ้4ซีรีส์เนี่ยผมก็น่าจะพักแล้ว นะครับเพราะว่า <laughs> วันหนึ่งนั่ง on 5 ID คุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวฝากนิดนึงนะฮะตอนนี้ผมมา stream สดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับมันจะมีย้อนหลังให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมใครที่แบบดูสดไม่ทันครับเวลาประมาณ 1-2 ทุ่มเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ stream ราวๆประมาณ2ชั่วโมงนะครับหรืออาจจะ2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงก็แล้วแต่วันละกันนะครับเอามานะครับยังไงก็ฝากมาดูกันด้วยทุกคนครับฝากมาพูดคุยทักทายกันได้นะสำหรับใครที่ว่างช่วงนั้นนะครับ มาเดี๋ยวรับมาเลยทุกคนครับ เรียบร้อยครับได้ลุ้นใบนี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ครับก็สถานีต่อไปที่ผมจะเสริมเนี่ยผมว่าจะเอาเป็นเปโดนะครับผมอาจจะอัพปีเปโดหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้มีการ์ดหลักๆคือใบนี้ทุกคนจากกิจกรรม member ที่ผมบอกว่าอยากเสริมเพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะได้เสริมถ้าเกิดว่าดวงดีนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะหลักๆตรงนี้ครับแล้วก็ได้ตังค์อีก 25,000 เลยนะครับ มีเสื้อให้ด้วยแล้วก็ SVP นะแต่ SVP ID เนี่ยไม่ขาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันให้การ์ดน้อยทุกคนลอตเตอรี่เนี่ยผมคิดว่าเท่าเดิมนะ แต่การ์ดที่มันแจกในแบบเวลา on เวลาหรือว่าเล่นกิจกรรมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าให้น้อยกว่าปกติเยอะ นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าเราได้กี่ใบนะครับจากที่เรา on 14 วันครับปกติ 14 วันเมื่อก่อนเนี่ยผมฟันธงเลยครับเกิน 150 แต่ทุกวันเนี้ยรู้สึกว่าแบบไม่ถึง100อ่ะครับคุณผู้ชมครับการ์ดของเราได้มาแค่106 ใบ นะครับ106 ใบเนี่ยต้องบอกว่ารวมที่เราเปิดจากลอตเตอรี่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันให้น้อยเกินไปหรือเปล่าวะนะครับ คุณผู้ชมคนไหนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันน้อยจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตังค์กันก่อนนะฮะทุกคนครับแล้วก็ตอนที่ผมอัดคลิปตอนเนี้ยนะครับมันตอนเช้าช่วงที่แบบมันเด็กไปโรงเรียนนะทุกคนนะครับมันแล้วมันเป็นทางผ่านพอดีอาจจะได้ยินเสียงรถนะฮะว่าเดี๋ยวผมอัดตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวลงให้ตอนเย็นด้วยความที่กลับมา stream นะฮะเวลาก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ตามนั้นเลยฮะคุณผู้ชม อ่ะตอนนี้ได้เงินมา 60,000 นะครับถ้าดวงดีหน่อยอย่างที่ผมบอกครับอาจจะได้เสริมนะครับได้มา 100,000M นะฮะสำหรับ 14 วันครับ 99 ใบครับผมนะสำหรับเซตแรกนะครับเลขสวยเลยคุณผู้ชมครับไป เดี๋ยวเซต2เนี่ยน่าจะการันตีไฟแน่นอนทุกคนนะเพราะว่าผมมีตัว UT ใบนี้ทุกคนที่มันการันตีบวก5อยู่นะครับดูครับว่าจะร่ำรวยหรือว่าร่ำร้องนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการ์ดฟรีครับแค่การ์ดฟรีทุกคนคลิปนี้ มาดูครับปี UT โอเคหลักพันอยู่ฮะ ปึ้งมาเป็นโอ้โห 6,000 เหมือนกัน นะครับมีปี hard work โอ้โหเป็นตัวเดียวที่หลักพันครับถ้าอยากเสริมอ่ะทุกคนครับหลักๆต้องได้ประมาณ 200,000 ครับแต่อย่างที่บอกครับการ์ดฟรีล้วนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมติ๊กใบลุ้นบวก5ก่อนนะครับ โอเคนะครับ2ใบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแยกแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดใบสุดท้ายเป็นใบนี้นะครับ มาคุณผู้ชมครับ4ใบไปเลยครับ อยากเสริมอยู่ด้วยครับสถานีต่อไปน่าจะเป็นเปโดครับไม่ก็แอชลีโค นะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายหลังๆเนี่ยก็โดนเจาะบ่อยเหมือนกันนะสำหรับฟานแอนโฮนะครับ ปี UT ครับอุ้ยไฟว่ะ อุ้ยเบลเยียม แบ็คไม่ใช่แบ็คปีกซ้ายโดกูป่ะ เจ๊ไม่ใช่โอ้โหคาราสโก้ครับ 16,000 ครับผม นึกว่าโดกูครับไม่แน่ใจว่าโดกูมีหรือเปล่าครับปีนี้แต่มาแล้วครับหลักหมื่นครับผม 16,000 ครับ เหมือนเป็นการ์ด all class ครับผมนะมียูโร UT แล้วก็ journeyman ครับ ถือว่าโอเคนะทุกคนครับ116ไอ้115ครับเหลือ3ใบครับผมเอาใบนี้ก่อนแล้วกันทุกคนนะครับ108มาครับ ยูโรถ้าตัว top นี่แพงนะครับ ไฟยู โอ้โหอะไรวะน่ะ ใครอะคุณผู้ชม โอ้โห เบนจามินเซสโก้ครับเหมือนเคยเปิดได้รอบที่2นะครับแต่ไม่แน่ใจว่ารอบแรกเนี่ยได้จาก ID ไหน แต่ได้บวก5แบบนี้เลยทุกคนแล้วใบนี้ด้วยมั้ง นะฮะเบนจามินเซสโก้ครับใบนี้ถ้าเกลือเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20,000 นะครับหรือว่า 20,000 นิดๆสำหรับผมถือว่าเกลือไว้ นะครับ เคยเปิดได้สูงสุด 400,000 โรนัลโดครับเคยบอกไปแล้วในคลิปคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นใบนี้ผมคาดหวังถ้าได้หลักแสนได้เสริมคุณผู้ชม ขอร้องล่ะ มาหน่อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วรถก็ขับผ่านขยันเหลือเกินคุณผู้ชมมาดูครับธงชาติ ฝรั่งเศส แบ็กซ้ายฝรั่งเศสเหรอ เบิ่มเบิ่มมีป่ะเตโอโอ้โห 26,000 เตโอเฮอร์นันเดสครับผมได้อยู่แหละคุณผู้ชมปีนี้ นะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันจะขายไม่ออกครับผมนะแต่เตโอน่าจะขายออกครับ 115นี่คือน่าจะขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ก่อนไปเปิดใบสุดท้ายด้วยครับผมเพิ่งนึกออกว่าผมมีตัว Star Point นะครับเดี๋ยวต้องไปใช้ FC ด้วยทุกคน นะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมมาใหม่เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะฮะแต่ขออนุญาตเอาสายฟรีก่อนนะก่อนที่เราจะไปเสียตังค์นะครับอ่ะใบนี้ทุกคนนะครับ ผมหมายมั่นปั้นมือนะเพราะว่าเพื่อนผมเปิดเฮ้ยมันไฟอยู่ อันนี้จริงเนี่ยผมเคยเปิดไปแล้วรอบนึงแต่มันไม่ไฟเว้ยคุณผู้ชมครับแต่เพื่อนผมเปิดแล้วไฟครับเพราะฉะนั้นก็มาดูครับแล้วผมจะเปิด2ใบเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับกับใบจากกิจกรรม Member มาดูครับการ์ดลุ้นบวก8ครับผมนะสายฟรีของเราครับก่อนไปเสียตังค์ครับจะเสียตังค์กับอะไรเดี๋ยวไปดูนะครับมา วันนี้ขอแบบเบิ่มเบิ่มครับ ขอได้เสริมได้ไหม ถ้าแอชลีโคคือได้เสริมแน่นอนครับ BTB โอเค ฝรั่งเศสอีกแล้วปีกซ้ายฝรั่งเศส นึกไม่ออกอองรี 120,000อีกตัวบวก3 <laughs> ไอ้เหี้ย78 ล้าน โอ้แต่ไม่เป็นไรด้วยครับใบนี้อองรีครับผมนะ 120,000 M ฮะ อย่างนี้มีโอกาสทุกคนเรามี100,000ใช่ไหมเราขายอองรี 200,000นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่านักเตะของเราเนี่ยขายเบ็ดเสร็จเนี่ยได้เพิ่มอีกสักหน่อยหรือเปล่าครับเพราะว่าเปโดรู้สึกว่าไม่ถึง 300,000ครับและนี่ครับผมนะสำหรับกิจกรรมที่เราจะมาเสียตังค์คุณผู้ชมครับผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะเติมเนี่ยอีก2เดือนทุกคนครับแล้วก็ FC ของเราเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเราซื้อ2 part ทุกคนครับเราจะใช้ 77,000 คูณ2เข้าไปครับเท่ากับว่าเราจะใช้ 154,000 FC ทุกคนครับแล้วคือ FC เราเหลือไงคุณผู้ชมเอามาทุกคนครับใช้ได้ 22,000 อันนี้ถือว่าอยู่ในโควต้านะเพราะเราเคยพูดคุยกันแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าเดือนไหนครับมันมีอะไรน่าซื้อน่าสุ่มถ้า FC เหลือเราจะจัดแล้วผมบอกเลยว่ากิจนี้ครับได้ลุ้นใบนี้ครับ ผมเล่นไปแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ดูก็ผมสำหรับ Golden Spin ครับไปดูได้นะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ากิจนี้คุ้มเพราะว่านี่เลยครับอย่างน้อยมันมีตังค์ให้เรานะครับมีคุณผู้ชมคอมเมนต์ครับบอกว่าเฮ้ยกด1บาทได้ 20,000 ได้ 50,000 แหม่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับไม่รีรอนะครับมาเดี๋ยวเราเล่นกันครับสำหรับ Golden Spin in Euro นะครับครั้งแรกบาทเดียวเท่านั้นนะครับมาครับ ผมจะเล่นได้ประมาณ 20,000 นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องเหลือไว้ 154,000 แล้วผมกดบาทเดียวได้ 20,000 จริง เฮ้ย ไปลองได้คุณผู้ชมบาทเดียวได้ 20,000 นี่อย่างคุ้มนะฮะ ครับ ผมเหลือโควต้าอยู่แล้วนี่ครับได้อีก 10,000 เฮ้ยของจริงนะคุณผู้ชมไปครับ 20,000 เอ้ยไม่ใช่ 22,100 ครับ ได้ เราได้แต่เงินอย่างเดียวเลยว่ะ คุณผู้ชม นะครับ 4,200 ยังถือว่ากดได้อยู่นะครับเราต้องเหลือ 154,000 มาครับ ขอใบนี้ได้ไหม ขอยูโรได้ไหม ใบนี้เกลือจัดคุณผู้ชม ยังได้อยู่ฮะคุณผู้ชมครับลุยต่อครับผม ยังไง ใบไหน โอ้โหเงินล้วนๆฮะวันนี้ <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้การแตกแล้วเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่เอาแล้วฮะ อ่ะน่าจะเพียงพอแล้วทุกคนครับเพราะว่าเราเหลือโควต้าอีกประมาณ40 บาทแล้วถ้าอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเราได้แล้วทุกคนครับสำหรับตัวเปโดนะครับเพราะผมดูในตลาดเมื่อกี้เหมือนไม่แพงมากนะครับ มาเดี๋ยวรับตังค์กันก่อนทุกคนครับ 20,000 50,000 โอ้โห ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับหลักๆต้องรออองรีขายออกซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ขายนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปขายกันเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับอ่ะการ์ดแหมใบนี้ แต่โชคดีนะปกติใบนี้มันจะออกก่อนเพื่อนนะครับ แต่ถือว่าโอเคทุกคนครับวันนี้ไม่แย่เลยครับสำหรับฟอร์มการลุ้นนะฮะ ปึ้งมาเป็นวิสเซลครับขอลุ้นโค้ดหน่อยครับ first touch ประทะ นะครับแล้วก็หาช่องไป ได้ไม่ได้ ปึ้งมาโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้แล้วอองลีรับกันเต็มคุณผู้ชม 130,000ปกติมันอุ้ยถ้าดูจากกราฟนะฮะคุณผู้ชมปกติมันแพงนะเนี่ย นะครับปกติ150,000 up นะอันที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาดัน3คิวก็คือกดซื้อ3คนใช่ไหมครับรอ1ชั่วโมงราคาจะ up นะคุณผู้ชมเหมือนเป็นการดันราคาตลาดทุกคนครับมาดูในตลาดมี25ตั้งรับคุณผู้ชมครับผมจะได้กลมๆถ้าเกิดว่ารวมเตโอเนี่ยจะประมาณ 110,000 นะครับซึ่งเฮ้ย มันก็พอราคาสูงอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม8ถ้วนไหมเดี๋ยวดูก่อน83บอกอาจจะนิดนึงอ่ะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขายนักเตะทั้งหมดอ่ะผมคิดว่าวันนี้เราตั้งสูงได้ครับสำหรับเปโดครับซึ่งผม happy นะกับการตั้งสูงนะ ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะผมรู้สึกว่าเปโดปีนี้ที่จริง 300,000 ถ้วนผมก็ว่าน่าซื้อเพราะมันเก่งมากๆทุกคนครับ
A few moments later.
อ่ะโอเคครับผมตัดสินใจขายเรียบร้อยทุกคนครับสำหรับอองรีนะครับก็ถือว่าวันนี้เราดวงดีแล้วกันครับแลกกับการไปตั้งเปโดนะครับราคาสูงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับอองรีมาก่อนเลยครับผมใช้อุ้ยมี30อยู่นะ30ก็ได้ทุกคนครับเราไม่ค่อยได้ขายนักเตะอยู่แล้วนะครับเอาชัวร์เอาชัวร์ นะครับผมกลัวไม่ถึงที่จริงน่าจะถึงอยู่ทุกคนครับแต่ก็อ่ะรับมานะครับอองรีตอนนี้27ละโอ้สบายครับสบายบือสะดือโบครับแล้วตัวนี้ใช้แค่10ก็พอนะครับ 18,000 คุณผู้ชมดูฮะตอนนี้ครับ เผลอๆวันนี้ 300,000 ครับคุณผู้ชม2สัปดาห์กับ 300,000 M ครับก็เปโดครับขออนุญาตครับ สูงไปเลยยังไงก็เดี๋ยวรอได้เปโดก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
A few moments later.
และก็ได้มาแล้วครับผมนะสำหรับเปโด PBTB นะครับตอนแรกก็อยากจะเก็บตังค์เอาอัพก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับเอาความเล่นง่ายก่อนละกันนะครับมารับตังค์ครับเฮ้ย happy ว่ะวันนี้นะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นใจไหม นะครับ วันนี้คือไปเล่นไอ้กิจกรรม Golden Spin Golden Spin ก็เฮ้ยคุ้มเฉยแม่งตังค์รัวๆเลยนะครับเปิดการ์ดก็อองรีนะครับอย่างที่ผมบอกกันที่จริงเนี่ยอองรีถ้ารอนะครับผมว่าได้เพิ่ม10,000 20,000นะ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมผมง่วงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาสุขภาพไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้กันนะครับสำหรับเปโดเดี๋ยวผมแค่ติ๊กออกนะครับโอ้คนนี้ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย นะครับอ่ะติ๊กออกเรียบร้อยครับหลักๆที่ผม mark ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนครับสำหรับทีมแล้วครับแล้วก็ตัวต่อไปครับน่าจะเป็นแอชลีโคแหละ นะครับแล้วก็น่าจะง่ายทุกคนครับสำหรับคลิปต่อไปเพราะคลิปต่อไปเนี่ยจะมี Battle Pass ด้วย นะครับเพราะว่าผมน่าจะ on ถึงประมาณ Battle Pass เสร็จพอดีสำหรับเดือนหน้านะครับหลักๆผมจะ on ประมาณราวๆ2สัปดาห์นะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับลงทีมเรียบร้อยครับผมนะสำหรับเปโดของเราก็ผมนะหลักๆผมมายืนขวาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ stat เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ128นะครับรวม boost น่าจะได้ประมาณสัก129แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น full บวก8ก็น่าจะเป็น130ยังไง130แน่นอนทุกคนครับเซตเนี้ยผมตั้งใจว่าจะทำนักเตะ stat 130ทุกตัวนะครับต้องยกเว้นผู้รักษาประตูนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาดูฮะว่าเราจะจัดเบ็ดเสร็จยังไงนะฮะสำหรับ full team 130เวอร์ชันเชลซีของเราครับยังไงก่อนไปก็ผมนะฝาก stream สดด้วยแล้วกันครับผมนะ stream ทุกวันเวลาประมาณ 1-2 ทุ่มเป็นต้นไปครับใครอยากพูดคุยอยากมาถามไถ่อะไรกันยังไงก็มาคุยกันได้ครับผมน่าจะทุกวันทุกคนครับเพราะว่าช่วงนี้ว่างเกินนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมนะยังไงไปละคุณผู้ชมครับยังไงหลายครั้งจังเลยวะเนี่ยสวัสดีครับ